นี่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ตอนเช้าผมไม่ได้ถ่ายให้นะครับ ตอนนี้ เที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนี่เป็นข้าวโพดนะครับ วันนี้ อร่อยเลยกินเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ข้าวโพดนี่ไม่เกลี้ยงเลยนะเพื่อนๆก็ <coughs> ได้ดูกันนะครับนี่น้องสายอะ สายนี้จับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหมเนี่ย จับได้นะครับ มีน้ำโบอี้นะครับ แล้วก็น้องทรายนี่กินเกลี้ยงเลยนะ ปกตินี่ไม่ค่อยหมดนะแต่เราเจอข้าวโพดนี่แบบ เป็นสดๆใหม่ๆได้ดูใบมันเขียวมากเลยนะเพื่อนๆใบมันเขียวแล้วก็ต้น ต้นนี้เขา เดี๋ยวโฟกัสให้นะครับ นี่ ต้นนี้ค่อนข้างจะเขียวนะครับอร่อยเนาะ ช้างกินอร่อยมาก <coughs> ต้นข้าวโพดนี่มันชอบมากนะครับ ใช่น้องชาทรายนี่กินหมดเลย เพราะว่า ผมลองกินดูแล้วประมาณมันจะออกเปรี้ยวๆหวานนะ ลองกินดูแล้วมันอร่อยเหมือนกันนะมันก็จะค่อนข้างที่อร่อยมันไม่เหมือนกับอ้อยนะอ้อยที่มันจะออกหวานๆนะแต่นี้มันจะออกเปรี้ยวหวานเนาะ ช้างมันก็ชอบ <laughs> ผมลองกินทุกอย่างอะแต่ว่าเหมือนกับ หญ้าเนเปียใช่ไหมเพื่อนหญ้าเนเปียนี่ผมลองกินดูแล้วมันก็ จะออกเปรี้ยวๆเหมือนกันนะออกเปรี้ยวหวาน ก็เหมือนกับเนี่ยต้นข้าวโพดนี่แหละแต่ว่ามัน ออกเปรี้ยวหวานแต่ว่ามันไม่คล้าย มันไม่ ยังไง ไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะ มันต่างกันนิดๆนะครับ เดี๋ยว สายแม่มันไปไหนวะ เดี๋ยวมันก็มีอยู่นะไม่รู้มันไปไหนวะ เอาทุกตัวเลยนะ เรารีบมาดูนะเราเรียกไหม บอกว่า ดูให้แบบ ช้างที่นู่นรอนะ มันจะเดินไปนะถ้ามันอิ่มแล้วมันจะเดินไปเรื่อยเลยนะมันไม่อยู่ที่นะช้างไงแบบมันก็อยากจะแบบ ออกเดินผ่อนคลายเหมือนกันนะว่าผมไม่ค่อยชอบนะ มันไม่ชอบมันอยู่นิ่งๆนะเราต้องแบบถ้ารอนี่เราก็ต้องรอแบบ รอแม่มาเพราะว่ามันไม่มีคอกมาเนาะนี่เราทำคอกไว้ให้กับช้าง อะไรของพายของขวัญเนาะที่มันเป็นตัวเล็กๆนะครับที่เพิ่งเกิดเดี๋ยว รอดูนะครับดูแม่มัน อินแล้วนะดูดิแม่มันกะดูดิ ดูดิท้องอะ ค่อนข้างที่จะอินมา ไม่ไปเลย นี่มันผู้นำเลยตัวเนี้ย เฉยๆไม่ได้เลยไงวะ ไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปแล้วนะ นี่ นี่กินเสร็จแล้วดื่มนมต่อเลย ลาลาดื่มนมอร่อยจริง ดื่มนมอร่อยจริง
นมแม่เลยวะไอ้สัตว์ เฮ้ยมอแล้ววะ
เยอะแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วดิ มึงมาเนาะ ถ้าโบรู้เราดูดิเด้อ อ๋อใช่ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เจอในคลิปหน้านะ